สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคย อ่ะก่อนอื่นเลยก็สวัสดีมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะพามาดูต้นทุเรียนเล็กนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่หัดเริ่มปลูกต้นทุเรียนเล็กนะครับทุกคน ถ้าอยากให้ต้นทุเรียนเล็กของเราโตเร็วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆในการปลูกต้นทุเรียนแบบอินทรีย์ให้โตเร็วนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับทุกคนที่จะพามาดูก็คือจะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับ เรามาดูเทคนิคดีๆที่ผมปลูกนะครับทุกคนทำให้ต้นทุเรียนโตเร็วแล้วก็แตกยอดดีแบบนี้เลย ในแบบอินทรีย์นะครับ ซึ่งหลักๆเลยนะครับทุกคนสำหรับมือใหม่ หัดเริ่มปลูกต้นทุเรียนนะครับ เริ่มต้นเลยเราก็จะเลือกต้นพันธุ์นะครับในการปลูกเนาะ ก็ให้ทุกคนนะครับแนะนำให้ทุกคนเลือกต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ โดยที่เราสามารถสังเกตได้นะครับทุกคนจากต้นพันธุ์ว่า ลำต้นกิ่งก้านนะครับทุกคนในส่วนของลำต้น ลำต้นต้องใหญ่นะครับลำต้นโตกลมนะครับทุกคน และในส่วนของกิ่งก้านก็ กิ่งก้านจะยาวแล้วก็ใบเขียวนะครับทุกคน ซึ่งในเมื่อเรานำมาปลูกแล้วจะทำให้ต้นทุเรียนของเรา โตเร็วนั่นเองนะครับ ในส่วนของการเริ่มต้นปลูกเนาะก็คือการเลือกต้นพันธุ์นะครับ และต่อไปนะครับทุกคนในการปลูกและการดูแลรักษาก็คือ ในการปลูกช่วงแรกๆนะครับทุกคนเราก็ทำการ ให้น้ำต้นทุเรียนหรือว่ารดต้นทุเรียนนะครับทุกคนรดน้ำต้นทุเรียนบ่อยๆ จนประมาณสามสัปดาห์หาหนึ่งเดือน ให้ทุกคนสังเกตดูนะครับ ว่าต้นทุเรียนของเรามีการแตกยอดหรือเปล่านะครับทุกคน โดยให้เราสังเกตดูเนาะถ้าหากต้นทุเรียนของเรามีการแตกยอดแบบนี้ ก็แสดงว่าต้นทุเรียนของเรา มีการเดินรากแล้วนะครับทุกคน ต่อจากนั้นก็ให้ทุกคนทำการ ใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ฝุ่นได้เลยนะครับทุกคนในส่วน ในส่วนของการใส่ฝุ่นก็จะใส่ในปริมาณที่พอดีนะครับทุกคนหรือว่าปุ๋ยเนาะ ก็ให้ทุกคนทำการ เริ่มใส่ปุ๋ยได้เลย นะครับทุกคนหรือว่าฝุ่น สำหรับใครที่ ใส่ปุ๋ยก็สามารถใส่ปุ๋ยแบบเบาๆก็คือสูตรเสมอนะครับทุกคนสิบห้า สิบห้า สิบห้า แล้วก็ส่วนฝุ่นก็ สามารถใส่ฝุ่นหมักได้นะครับทุกคนถ้าใครปลูกแบบอินทรีย์เนาะ อย่างผมปลูกผมก็จะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักเลย จะสังเกตเห็นได้เลยว่าผมทำการใส่ฝุ่นหมักแล้วก็ เถ้าถ่านนะครับทุกคน เพิ่มความโตเร็วให้แก่ต้นทุเรียนของเราแบบนี้เลย ซึ่งในการใส่ก็ใส่ในจำนวนที่ พอดีนะครับทุกคนใส่รอบๆต้นทุเรียน แล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ อย่างน้อยสองวันต่อครั้งหนึ่งถ้าช่วงหน้าแล้งนะครับทุกคน ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว ซึ่งในการใส่ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยก็สามสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่งหรือว่าหนึ่งเดือนต่อครั้ง และในการดูแลรักษานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว และในส่วนของการใส่ฝุ่นก็จะใส่ฝุ่นหมักนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ฝุ่นสดนะครับทุกคน ถ้าหากเราใส่ฝุ่นสดจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเกิดโรคง่าย อย่างเช่นมีเพลี้ย และก็เชื้อราต่างๆนะครับทุกคน ให้เราทำการหมักก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ที่มาแบ่งปัน อย่างเช่นต้นนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับ น้ำดำ โตเร็วนะครับทุกคน โตเร็วมากๆ ต้นนี้ใบเขียว ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ